สวัสดีครับทุกคนผม JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังนะครับแนว Thriller นะครับ ดูแล้วก็เหงื่อออกมือนะ ดูแล้วเสียวมากๆนะครับ เป็นหนังจากปี 2022 นะครับ ชื่อเรื่องว่า คือพวกหนังแบบตระกูลเอาตัวรอดติดอยู่ในที่แคบติดอยู่ในกรงหรือว่าติดอยู่บนที่สูงอะไรเงี้ยดูยังไงก็สนุกครับดูยังไงก็ชอบนะเราก็ต้องลุ้นว่าเขาจะเอาตัวรอดจากที่ตรงนั้นได้ไงนะครับก็ Fall เนี่ยเขาจะเริ่มเรื่องมาก่อนนะครับโดยจะมีตัวละคร3ตัวนะครับตอนเริ่มมาแค่นิดเดียวตอนแรกนะครับก็จะมีเบกกี้ก็คือนางเอกของเรานะครับแล้วก็จะมีฮันเตอร์ฮันเตอร์นี่จะเป็นเหมือนเพื่อนนางเอก แล้วก็ตัวผู้ชายที่เป็นแฟนของนางเอกเนี่ยเรียกว่าชื่อว่าแดนนะครับ เขาก็ไปปีนผากันทีนี้เนี่ยแดนเนี่ยพลัดตกลงมาตายนะครับทำให้เบกกี้เนี่ย
Horrible thing happened to you.
นางก็ จมอยู่กับความทุกข์นะ
I just want you to be able to
ครับ จนวันหนึ่งเนี่ยฮันเตอร์ก็มาชวนว่าเฮ้ยไปเราไปปีนไอเสาส่งสัญญาณกันนะครับ ไอเสาสัญญาณเนี่ยสูงมากๆนะครับสูงประมาณ
The B-67 TV tower.
600 เมตรนะครับประมาณ 2,000 ฟุต
We haven't climbed since.
นะครับชื่อว่า เสา B67 นะครับเป็น
If you don't confront your fears, you are always going to be afraid.
TV Tower นะแต่ว่ามันไม่ได้มีอยู่จริงนะมัน ไอชื่อเนี่ยครับมันไอ
Let's climb your stupid tower.
เขาเรียกว่าไอ tower เนี่ยเขา ได้แรงบันดาลใจมาจากเสา tower หนึ่งที่อเมริกานี่แหละคือมันมีเสาแบบนี้อยู่แต่ว่าไม่ใช่เสาต้นเดียวกันกับในเรื่องนะครับทีเนี้ยฮันเตอร์ก็เลยแบบโอเคไปเบกกี้ก็เลยไปด้วยนะครับไปปีนก็มันก็เริ่มเรื่องมาปกติแหละครับว่าโอเคเสาอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันก็ปีนขึ้น ไปนะครับ
This is sick.
แล้ว พอปีนไป เสร็จเราจะเห็นจากใน
I bet Hunter's already getting us.
trailer ก็เห็นว่าไอ ตัวของบันไดเนี่ยมันขาดครับมันทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถลงมาจากเสาตรงนี้ได้นะครับก็เราก็ต้องมาลุ้นต่อว่าเฮ้ยพอติดอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีอุปกรณ์อะไรที่เขามีอยู่ติดตัวเนี่ยสามารถให้เขาเอาตัวรอดได้นะครับก็หนังจริงๆก็มีแค่นี้เลยนะหนังสไตล์แบบนี้นะครับแต่สิ่งที่ ทำให้เรา enjoy กับหนังได้เนี่ยนอกจากความหวาดเสียวความลุ้นแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวของนักแสดงนะครับที่แสดงได้เอาเรื่องนะครับเอาอยู่ตัวหลักๆของเราเนี่ยคือนางเอกนะครับนางเอกก็คือคุณเกรซนะครับแคโรลีนเคอรีนะครับหลังจากที่ คนที่ได้ดูชาซัมมาก็จะหลงรักนางนะเพราะว่านางก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่นะครับแมรี่นะที่สวยที่สุดในทีมนะครับก็ผมชอบมากแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนนางเอกเนี่ยก็ รับบทโดยคุณเวอร์จิเนียการ์ดเนอร์นะครับเขาก็แสดงหนังแบบนู่นนี่นั่นหลายเรื่องนะแต่ว่าคนที่เด่นๆเลยก็คือตัวนางเอกของเรานะครับแล้วก็มีแถมตัวของพ่อนางเอกก็คือได้เจฟฟรีย์ดีนมอร์แกนนะครับหรือว่า
We have 50 feet of Every hour that passes, the weaker we get.
นีแกนจาก Walking Dead มา
If anyone called 911, we'd be here by now.
บทไม่เยอะหรอก บทหลักๆ อยู่ที่นางเอกนะครับเพราะว่าแบกคน เดียว
Is it that Dan used to say?
ทั้งเรื่อง
If you're scared of dying, don't be afraid to live.
นะครับ ใครที่ ชอบแนวแบบ ว่าต้องมาลุ้นว่าจะเอาชีวิตรอดได้ไหมอะไรเงี้ยก็ห้ามพลาดนะคือผมดูแล้วก็ไม่มีช่วงหลับนะมันจะมีช่วงที่ต้องค่อยๆ build up ก่อนในช่วงแรกว่าโอเคเหตุผลที่จะต้องไปปีนคืออะไร แล้ว ก็จะมีดราม่าว่า เนี่ยมันจริงๆแล้วเธอเนี่ยเพื่อนนางเอกเนี่ยเธอเนี่ยแอบเป็นชู้กับ แฟนฉันบาบาบาอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมก็ จะใส่มาก็ใส่มาเหอะมันเหมือนกับใส่มาให้มัน burn เวลาไปนิดหน่อยให้มันมีเรื่องของ emotional เข้ามาแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราจะอยากดูอะนะครับ บางช่วงที่มันมีแบบว่าคุยกันเยอะเงี้ยผมก็ skip ข้ามไป10วิ20วินะครับแบบคุยกันเยอะแยะวะอะไรเงี้ยแต่ว่า ดูได้นะครับดูได้ถือว่าไม่แย่มาก IMDb เนี่ยคะแนนได้ไป 6.4 นะครับเต็ม10คะแนนจากคนโหวตเกือบแสนนะ 80,000 กว่าคนก็ เชื่อถือได้แหละ นะครับส่วนทางฝั่งของ Rotten Tomatoes นะครับอันนี้คือ ฝั่งคนดูและฝั่งนักรีวิวจับมือกันให้คะแนนที่ 79% เท่ากันนะครับก็ถือว่า ได้เยอะนะถือว่าได้เยอะสำหรับ หนังประเภทนี้
Horrible thing happened to you.
นะครับ ก็
I just want you to be able to move on with your life.
มา ไม่รู้จะ รีวิวอะไรต่อละหนังมันมีอย่างนี้คือถ้าเกิดว่ารีวิวมากกว่านี้คือการ spoil แล้วนะครับว่า เขาเอาชีวิตรอดยังไงหรือว่า
Plan
รอดทั้งสองคนไหม
and crime.
หรือว่าตายทั้งสองคนหรือว่ารอด 1ตาย1อะไรเงี้ยมันก็
B67T.
spoil ไม่ได้นะอยากให้ไปดู เองนะครับแต่ว่าระหว่างทาง
If you don't confront your fears, you're always going to be
คือเราจะเห็นว่าเฮ้ย มันจะมีช็อตบางช็อตที่ต้องเสียวช็อตบางช็อตที่ต้องใช้ ความ genius ของตัวละครนะครับที่จะหาการช่วยเหลือให้ได้ผมตลกตรงที่ว่าตอนผมดูเนี่ยแฟนผมก็พากไปด้วยครับว่าแบบเฮ้ยทำแบบนี้สิ ไอ้ทำแบบนี้สิทำแบบนี้เพื่อชาร์จแบตสิอะไรเงี้ยก็หรือว่าทำแบบนี้เพื่อให้คนมาเห็นสิ แล้วถ้าเกิดได้โทรศัพท์แล้วทำแบบนี้ต่อสิอะไรเงี้ยคือพูดปุ๊บ แม่งทำตามแม่งพูดตามทุกอย่างเลยนะครับก็ค่อนข้างจะตลกดีหลายๆอย่างแล้วก็พอจะเดาได้แหละแต่ว่าผมเดาจริงๆผมก็เดาตอนจบยากนะว่าเฮ้ย
This is sick.
มันจะเอาชีวิตรอดยังไงวะหรือว่ามันจะรอดยังไงจากพื้นที่ที่มันอยู่สูงขนาดนั้นได้นะครับ ส่วนใครกลัวความสูงดูได้ไหม มันก็มีช็อตน่ากลัวน่ากลัวอยู่นะคือดูแล้วเหงื่อออกมือประมาณนี้แล้วกันผมอะ ดูเรื่องนี้แล้วผมก็นึกถึงเรื่องไอ้โซโล่ไอ้เนี่ยครับที่ เขา Free Solo อะไอ้ตัวที่เขาปีนผาเป็นสารคดีของ Nat Geo อะครับที่เขาปีนผาปีนโยเซมิตี้คนเดียวเงี้ยไอ้นั่นคือดูแล้วเหงื่อออกมือจริงเพราะเรารู้ว่ามันไม่ใช่หนัง เรารู้ว่าเขาปีนจริงแล้วเขาไม่มีเชือกไม่มี safety ไอ้นั่นน่ะดูแล้วเสียวจริงนะครับคือคนพวกเนี้ยเขาจะเรียกว่า junkie นะครับจะเป็น adrenaline junkie ก็คือปกติถ้าคนเราปกติถ้าเราติดบุหรี่เราก็จะอยากบุหรี่ใช่ไหมครับเราติดยาเขาจะติดยาแ ต่คนพวกเนี้ยเขาติดการเสพอะดรีนาลีนครับคือถ้าเขาร่างกายเขาเนี่ยไม่ได้หลั่งอะดรีนาลีนเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่ไม่สุขอะไรประมาณนี้คือมันเหมือนคนติดยาเสพติดเลยครับคนพวกเนี้ยเขาเลยต้องออกไปปีนผาปีนเขาแล้วการที่มี safety เนี่ยมันไม่ลุ้นไงมันไม่ลุ้นเพราะเรารู้ว่าตกลงมายังไงก็รอดนะเพราะนั้นเขาจะต้องปีนแบบไม่มี
Called 911, they'd be here by now.
อะไรให้ช่วยเขาเนี่ยอันนี้ คือ เพื่อเสพอะดรีนาลีนนะครับนี่คนพวกนี้เขามีอยู่จริงนะครับ
What is it that Jen used to say? If you're scared of dying,
ก็ ประมาณนี้นะครับเป็นการรีวิวที่พูดเกินจากหนังไปนะเดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังเรื่องหน้านะครับวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
don't be afraid to live.